เอ่อก็สวัสดีครับผมพบกับผมโต๊ดเกมเมอร์นะครับ วันนี้ก็จะมา cast Minecraft เซิร์ฟ ฟู บี อีกนะครับ จากเมื่อวานนี้นะฮะ ได้ cast ได้ cast ตัวเกมนะครับผม แล้ววันนี้ผมก็จะมา cast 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 เตียงนะฮะ cast เตียงแล้ว cast ดาบอีกฮะ เตียงหนึ่งไม่ว่างก็ต้องเตียงสองครับผม เตียงสองมันก็ไม่ว่างนะฮะ ไม่ก็ไม่ต้องเล่นแล้วหรอ มันก็เอาไปอีกที่นี้ไปเลยไป เฮ้ยนี่ว่างเว้ย ไม่เอาอะด่านคลิปเปื่อนแล้วอะ นี่ เข้ามาคนแรกของเซิร์ฟเพราะมันไม่มีใครจะเข้าแล้วนะฮะ วันนี้ก็ขออนุญาตโปรอีกนะฮะ โอ้ยโด ทำไมก็ต้องโปรด้วยวะ อันนี้ตัวใหม่นะฮะเพราะตัวเก่าไม่โดนแบนนะฮะ สงสัยแอดจะมาดู เอ้ยช้างวะ อืม No one that you go oh no what that no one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  มาแล้ว มาอย่างรวดเร็วนะฮะ ตอนแรกจะบอกให้ตัดต่อแล้วเนี่ย โชคดีแม่งมาทันนะฮะ วันนะวันนะ วันนะวันนะ เร็วสิว่าจะได้ สิบห้านะตอนนี้สิบห้านะจ๊ะ เดี๋ยวเปิดตรงนี้ให้ก่อนตรงนี้มันชอบมีดาบดาบเพชรนะฮะ ดาบเพชร ดาบเพชรจงมาดาบเพชรใช่ไหมโอ้โหดาบหินครับ ก็ยังดีครับ นี่ทำไม่ได้อะไรนะครับ มาแม่งเร็วๆไปไงนะเนี่ย ใครจะมาก็มากูไม่กลัวมึงหรอกนะ ถ้ามาเป็นถ้าถ้ามาเป็นงั้นกูก็กลัวนะ คือมาว่าจะเร็วๆเนี่ย ไม่รู้สึกว่าเซิร์ฟมันจะแลกๆด้วย ไม่นะอย่าเข้ามาใกล้กูเลย อย่าเข้ามาใกล้กูเลยอย่าเข้ามาใกล้กูเลย มันนนะเข้ามาได้วะ โอ้กูไปละ กูเห็นดาบเพชรข้างหน้ามันก็บอกว่าพี่ก็จะ ไม่กล้าทำอะไรละ น่าจริงจะใช้ดาบเพชรดีวะ ลูกผู้ชายดิพวกมึงอะ พวกมึงอะลูกผู้ตุ๊ดกันอะ น่าจริงมึงยังมาเกาะดิเหรอ น่าจริงจะตกปลาดิกูเป็นคนนะเว้ยไม่ใช่เป็นปลา เอ้ยกูเป็นแมคคาไปละ ก็ต้องโซ่แล้วนะ โซ่ก็โซ่โซ่กูว่าไหว แต่กูไม่อยากโซ่กันแหละ กูพวกมึงแพ้กันไง โอ้โห เมื่อกี้นี่คืออะไร ผมได้เก็บของกันเลยนะ โอ้โหมาอย่างนี้ กูก็หนีดิครับ ไม่รอแม่งตัดริบบิ้นให้กูเหรอ ไม่ไหวละ ไปขี้แป๊บไม่ใช่ไม่ไหวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไหวงานนะอย่าเข้าใจผิดกันนะครับ อย่าเข้ามาเลยโอ้โห มึงมาอย่างนี้กูก็ไม่ไหวนะเว้ย มึงมาอย่างนี้กูแพ้แล้วเซ่รอพ้องตัดริบบิ้นเหรอ อืมกูนี่เอ็กซ์เล็กไปแล้วนะฮะ เฮ้ยขอมาเรียกเอ็กซ์เล็กดิ โอ้โหมึงงอธนูอีกอะ มึงใจเย็นๆก็ได้หลังกูเต็มเนี่ยเป็นเต็มไปด้วยธนูแล้วนะ แดกยาแดกยา มันช่วยชีวิตให้มันจะช่วยชีวิตเราให้ดีขึ้น นะ นะมั้ง แดกการก่อน ถ้ากูไม่ได้อาหารกูตายห่าฮะไม่เอาผมไม่ยอมตายเลยครับ ผมจะไปที่ถึงที่สุด มึงคิดว่ามึงเก่งธนูมึงคิดมึงมาเจอกูได้ไหม อ๋อ เหลือแค่ขาก็จะเต็มเซ็ตแล้วนะฮะ เหลือแค่ขาเลยไอ้เหลือแค่กางเกงเหี้ยมาขาเหี้ยอะไรอย่างนี้ กูเมาเปล่าวะ คิดว่าเด็กไง คิดว่ากูไม่มีดาบเหรอฮะ คิดกูไม่มีดาบเหรอฮะ ไม่มี วันนาวะ วันนาวะ วันนาวะวันนาวะ วันนาวะวัน ไว้ไว้ได้ตีอ่ะ ชนะครับชนะชนะครับชนะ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  วันนาวะ วันนาวะ กูชนะอีกแล้ว นั่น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  กูชนะเฮ้เฮ้สู้ มีตังอยู่พันสี่จะเอาไปซื้ออะไรจะทำอะไรยังดีๆมันก็มีอะไรให้ซื้อ เดี๋ยวกูซื้ออันนี้จะเก็บตังค์ให้ถึงแปดไอ้สี่พันก็พอแล้วมั้ง เจอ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  เดี๋ยวกูจะซื้ออันนี้อันนี้ แปดห้าสี่สามสองหนึ่ง โม บ่นเลยวะกู กูนี่นักบ่นมืออาชีพนะฮะใครจะมามาบ่นกับกูก็บ่นได้นะ ค่าจ้างมันโอ้ย แล้วบอกเลยค่าจ้างมันก่อนล้านหนึ่ง ล้านแหละล้านไข่แกงอะ มุกนี้กูว่าเล่นชอบเล่นกันจังวะกู เหนื่อยใจกูจริงๆเลย กูว่าร้านร้านร้านจะได้เฮียไม่เอาไม่เอาบ้านแล้วมั้งอะ มันเป็นร้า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 นไข่แกงไอ้เหี้ย ตลกเหรอวะ เปิดแป๊บคือออร่า ใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็น คนมันก็ตายเป็นนะเพื่อน มึงก็ใจเย็นนะเว้ย หัดควบคุมตัวเองนะมั่งเดี๋ยวคนมันก็ตายก่อนหน้าที่ มึงมาด่ากูกากไอ้เหี้ย ยาพิษมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกเว้ย ยาพิษมึงอะเด็กๆ รู้สึกมีคนอยู่ข้างหลังกูสองคน ล่างโอ้โห กูคิดว่าข้างหลังเย็ดแหม เดี๋ยวกูมีฮานูนะ เอ็กช็อตแต่พวกมึงอะ ลองปะเราลองปายาพิษไปดิ อืมถึงไหมถึงไหม อีกสามมิลนะฮะ ไปหาของต่อ เออจ้าเลยเป็นไรจ้ายาฟื้นฟูโชคดีมากเลยฮะ แล้วกูควรดีใจไหมฮะ กูควรดีใจไหมถามกูซิ แต่ว่าทางนี้มีคนมาแล้วนะฮะ มันก็ไม่ค่อยมีของฮะ ไม่น่าหรอกไม่ค่อยมีเลยมันมีเต็มมันนะ โอ้โห โอ้โห เก็บไปกันเพื่อใช้งาน โอ้ยนะเมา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  เมามึงก็ดีๆเซ่ เมานี่ก็ไม่ไหวนะจ๊ะ ก็เล็กเต็มตัวแล้วครับมาไม่กลัวแล้วครับ ยาก็ว่ารวยแล้วครับยากูรวยยาครับ คิดว่ามีดับอัพแล้วมันแจ๋วอ่ะโอ้โห งานทางข้างหลังกูเลย ใจเย็นทุกคนโอ้ตายห่ากันระเบิด อือหือเก่งมากเลยสัตว์เฮ้ย ของกูล่ะอ่ะของมันโดนระเบิดหายหมดเลย อืมหาลากนี่ เก่งแต่ระเบิดนะ ผมก็ตัดต่อมันเรียบร้อยนะครับผมมาเล่นด่านนี้กันนะครับ บล็อกไซน์นะฮะรับได้ยี่สิบสี่คนนะตอนนี้เข้ามาเจ็ดคนนะฮะ เออเออจะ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  ชักโบซาวเบา ลาลาลงติ้งลับอาลีตุ้งตัง เลือกอยากได้อันนี้ว่ะเมื่อวานก็ซื้ออันนี้ได้แต่กูไม่ได้ซื้อ ขี้เกียจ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  อืมหกเบอร์เลยเหรอ ไปเลยครับตอนนี้วิ่งแล้ว ผมต้องไปถึงคนแรก ตอนนี้วิ่งมาแล้วครับเอวิ่งครับเอวิ่ง ก็ใช้เทคนิคนะการเปิดกล่องของผม ไม่แพ้ใครเนี่ย แต่แพ้คนอื่นนะ ถุย ไม่ใช่ ไปหาคนฆ่าดีกว่านะฮะชอบอยู่ใกล้ๆพวกนี้นะฮะจะโอ้โหดาบเพชรตัวเปล่า เล่นแล้วล่ะ เล่นแล้วล่ะ มันเล่นก็ไม่ใช่กูแล้ว มึงแค่มุกเล็กของทีก็จะชนะดาบหินได้เหรอฮะ มึงดูกูด้วยนะฮะ มีกกนกินไงด้วยนะ ลาก่อนทุกคนจริง เขาเรียกว่าหนีนะฮะ ยังจะตามกูมาอีกเหรอ
And oh, if love is what you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I wanna live, not just survive. So just away, you got to say, don't mean I'm not a believer. And major time.